อะไรเฮไม่ได้หน้าเป็นฝ้าแต่เฮจะมีแบบจุดเป็นจุดรอยดำจากการแกะสิวเฮก็จะใช้ SpeZiaLise แต่ SpeZiaLise พี่สาตัวเนี้ย เน้นในเรื่องฝ้าด้วยฝ้ากระจุดด่างดำที่จุดรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวแล้วก็อ่าคอลลาเจนบางทีหน้าเราตัวนี้จะไปช่วยผลัดเซลล์ผิวด้วยเติมเต็มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าเราให้มีความชุ่มชื้นกระจ่างใสเรียบเนียน retinol วิตามินเอที่เข้มข้นมากๆเขาได้เยอะมาก ราคาหลัก ร้อยแต่คุณภาพหลักพันทาไปเนี่ยมันจะเจ้าไหร่ ตัวเนี้ย สามสิบกรัมค่ะ ไม่ต้องเชื่อค่า ทุกอย่างลองด้วยตัวเองราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพัน รออะไรถ้าเกิดว่าใช้ตัวไหนแล้วยังเหมือนเดิมหน้ายังเหมือนเดิมนะทุกวันนี้ กำลังมองหาครีมตัวใหม่ที่อยากจะเอาไปลองใช้ ตัวนี้ปลอดภัยด้วย SpeZiaLise พี่สาลองเอาไปใช้ดูนะเผื่อเราจะมีความสุขขึ้น
หนึ่งกระปุกจะมีทั้งหมด สามสิบ กรัมเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ night cream ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านั่นเองค่ะ และมีส่วนผสมของ retinol ค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรออร์แกนิกเลยนะคะ บอกได้เลยว่าใครได้ใช้นะคะ ยังไงก็ติดใจอย่างแน่นอนค่ะ เวลาที่ตอนกลางคืนนะเป็นช่วงที่ใบหน้าของเรานะคะ ต้องการการพักผ่อนมากที่สุดค่ะ และที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าถ้าได้ตัวช่วยดีๆอย่าง SpeZiaLise นะคะ มาร์กไปทั้งคืนนะคะ พอตื่นมานะคะ ใบหน้าชุ่มชื้นและก็นุ่มอย่างแน่นอนค่ะ อยากมีผิวพรรณนะคะ ขาวสว่างกระจ่างใสและก็ไร้สิวนะคะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ SpeZiaLise ค่ะ
สาวๆ ที่อยากมีผิวสวยแบบตะโกน ต้องมาลองตัวนี้เลยค่ะ
SpeZiaLise Retinol Revival Night Retreat Cream
เป็นสกินแคร์ที่สาวๆ ควรมีไว้ติดบ้านนะคะ สกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องผิวหน้าให้ดูกระจ่างใสขึ้นผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพลงแล้วนะคะ และยังช่วยลดเลือนริ้วรอยของเราด้วยนะคะ และอีกไม่พอช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่เกิดขึ้นจากสิว ทางแบรนด์เขาอัดสารสกัดให้มาจุกๆ ในกระปุกนี้กระปุกเดียวเลยค่ะ ยกความดีความชอบให้ตัวนี้เลยค่ะ SpeZiaLise Retinol Revival Night Retreat Cream สาวๆที่อยากมีผิวแบบสวยตะโกนต้องไปลองตัวนี้แล้วจ้า
ผิวสวยเป๊ะครบจบใน step เดียว รวมถึงสารสกัดที่ปังสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น hyaluronic acid ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว รวมทั้งวิตามินอ ีที่ต้านอนุมูลอิสระซ่อมแซมผิวเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว Lobisome Retinol Moist ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมออก บอกเลยเป็นสกินแคร์ที่ตัวเดียวครบจบจริงๆ ลดริ้วรอยกระตุ้นคอลลาเจนทั้งยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ในแต่ละวันผิวหน้าเราใช้งานหนักมาก การเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวหน้าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต้องตัวนี้เลย SpeZiaLise Retinol ตัวนี้เนื้อเขาบางเบามากๆซึมไวเพราะเขามีโมเลกุลที่เล็กมาก และยังเป็นเรตินอลที่คุณหมอทำเองคิดค้นเองมั่นใจได้เลย เพราะเราใช้แล้วผิวดีขึ้นจริง ผิวกระจกสุดๆ ยกให้เป็นเรตินอลอีกหนึ่งตัวที่ทำถึงมาก ใครสนใจนะเดี๋ยวแปะพิกัดไปให้เลย
ลองใช้เรตินอลเจ็ดวันมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง ช่วงนี้หน้าเนยสิวขึ้นและทิ้งรอยดำรอยแดงไว้เพียบ เนยเลยจะมาลองใช้เรตินอลของ SpeZiaLise ตัวนี้ เห็นคนรีวิวกันเยอะมากเลยทุกคน วันแรกทาแล้วรู้สึกว่าเนื้อเซรั่มซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะแถมยังรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นสุดๆ เนยไปอ่านมาเขาบอกว่าเรตินอลเนี่ยช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ๆให้เราตลอดทำให้หน้ากระจ่างใสผิวเรียบเนียนและดูอ่อนกว่าวัยมากขึ้น ดูสิทุกคนเนยใช้ติดต่อกันวันที่ห้าแล้ว รู้สึกว่าผิวดีขึ้นจริงๆ จากที่เนยให้ดูตอนแรกรอยสิวที่คางเยอะมาก แต่ตอนนี้รอยสิวจางลงแบบเห็นได้ชัดเลย นี่เนยเพิ่งเริ่มใช้เรตินอลครั้งแรกนะเนี่ยทุกคน รู้งี้ใช้ตั้งนานละ ทาวันละหนึ่งครั้งก่อนนอน ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอด้วย อยากมีผิวหน้าดี อย่าลืมใช้เรตินอลกัน
ทุกคนคะ เคยใช้เรตินอลแล้วหน้าแหกแบบนี้มาก่อนไหม ส่วนตัวคือเจอหลายครั้งมากๆ จนคิดว่าเรตินอลไม่เหมาะกับเราเลย แต่ตอนนี้เจอครีมตัวใหม่ที่ตอบโจทย์มากๆ ตัวนี้เลยค่ะ Retinol Revival Night Retreat Cream เขาเป็นครีมบำรุงที่ช่วยฟื้นฟูผิวได้จริงๆ ด้วย hyaluronic acid ที่ช่วยให้ผิวเราดูชุ่มชื้นอิ่มฟู ที่สำคัญคือไม่แห้งตึง และยังมีโรวิซัม Retinol Moist ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยแบบอ่อนโยน คือใช้สักพักแล้วรู้สึกผิวดูเรียบเนียนขึ้น และริ้วรอยดูจางลงอย่างเห็นได้ชัด แถมยังไม่ทำให้หน้าลอกเหมือนที่เคยเจอมา คือชอบตรงที่เนื้อเขาซึมเร็วมาก ทานิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้วค่ะ ส่วนใครที่ใช้เรตินอลแล้วหน้าแหกเหมือนกันลองตัวนี้เลยค่ะ แล้วจะติดใจ และที่สำคัญทำให้ผิวอ่อนเยาว์ชุ่มชื้น และอ่อนโยนแบบนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะทุกคน
ผิวหน้าใสๆแบบนี้ทุกคนก็สามารถมีได้ แนะนำเลยว่าอยากลองใช้เรตินอลต้อง SpeZiaLise ตัวนี้เลย มีใครยังไม่กล้าลองเรตินอลบ้างไหมคะแพรอยากให้ทุกคนเปิดใจใช้แล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ SpeZiaLise Retinol แพงใช้เองใช้ต่อเนื่องมาหลายกระปุกแล้วค่ะ จากเมื่อก่อนหน้าพังมาก ทั้งริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแถมผิวหมองคล้ำอีก และดูผิวหน้าตอนนี้สิคะ ผิวฟูมาก ผิวฉ่ำเรียบเนียน และที่สำคัญผิวหน้าดูเด็กลงอีกด้วย ในหนึ่งกระปุกอาสารสกัดมาแบบแน่นๆหลายตัวเลยค่ะ มีทั้ง Nano White สารสกัดที่ทำให้มีอนุภาคเล็กระดับนาโนเพื่อให้ซึมเข้าผิวได้ง่ายขึ้น โดยมีส่วนประกอบหลักก็จะเป็น alpha arbutin วิตามินซีกลูตาไทโอนซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำผิวหมองคล้ำค่ะทำให้ผิวของเรานะคะริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันดูตื้นขึ้นเพราะว่าเขาจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวของเราอีกด้วยนะคะ แค่ทาเป็นประจำก่อนนอนแบบนี้เลยค่ะ